สวัสดีทุกคน มื้อนี้หนาวแฮง ออกไปธุระ โอ้ย อัน หิมะเพิ่น หิมะบ่ได้ตกดอกจ้ะ แต่ว่าเป็นน้ำแข็งเลย อยากสิบอกว่า ขาวๆจั่งซี้จ้ะ <laughs> น้ำแข็งเกาะ น้ำแข็งเกาะตั้งแต่มื้อคืน เอ่อ สิบ ลบสิบสี่องศาพี่น้อง ลบสิบสี่องศา เว้ย บ่อยากออกข้างนอกเลยคัก แต่ว่าอันมื้อนี้แดดออกแต่เช้า <laughs> เดี๋ยวขออนุญาตไปเฮ็ดธุระก่อนเด้อจ้ะ นั่นล่ะ เดี๋ยวจั่งใดก็คุยกันใหม่ มือแข็งเลยบ่ได้ บ่ได้เอาถุงมือมา เอามาแต่ว่าอันมันปิดกล้องบ่ได้ก็เลยบ่ใส่ <laughs> อันนี้ก็คือนั่นแหละว่าสิลาท่านผู้ชมกะ อันนี้ก็คือแบบแถวๆหม้องอยู่เนาะจ้ะ เดี๋ยวก็สิให้เบิ่งเพราะว่ามันมันเป็นน้ำแข็งหมดแล้วจ้ะ แต่ว่าหิมะบ่ทันตกเด้อ หิมะสิตกวันวันพฤหัสนี่ล่ะคิดว่านะ นั่นล่ะ โอเคจ้ะ สวัสดีสุผู้สุคนจ้ะ สวัสดีว่าซั่น <laughs> โอ้ย อากาศหนาวแฮงพี่น้องเพิ่งอันเข้ากลับมาบ้าน เพราะว่าอันออกไปธุระแป๊บนึงเนาะจ้ะ ลบสิบสี่องศาพี่น้องเอ้ย สิบสี่องศา แต่ว่าแดดออกเพิ่นก็สิเอ่อดีขึ้นเนาะจ้ะ ก็หมายถึงว่าอันอากาศก็สิอยู่ประมาณสิบเอ็ด สิบสองจังซี่นะ แต่เช้าตอนที่ออกไปข้างนอกเนี่ย ลบสิบสี่อ่ะ หนาวขนาดเลยพี่น้อง โอ้ยสิบอกอีหยังพี่น้อง สวัสดี โอ้ยสวัสดีหรือยัง สวัสดีวันพุธเด้อจ้ะ อ่าสีเขียวเด้อจ้ะ คือเก่าสีเขียว เสื้อผ้าก็เก่าๆเด้อ บ่ว่ากัน อันสิบอกว่าเมื่อวานปลาปลาอบน่ะจ้ะ ปลาแซลมอนอบน่ะ อ่า อันมันก็เหลือหางมันเนาะจ้ะ ประมาณนี้แหละจ้ะที่เหลือเมื่อวานน่ะ เหลือจากจากหม้องที่ข่อยกินเมื่อวานแล้วก็เหลือหางประมาณนี้นะพี่น้อง ก็ถือว่าหลายเติบได้ที่เหลือ กะว่าอันพ่อบ้านกลับมาจากนอร์เวย์แล้วก็สิมากินข้าวแลง แต่ว่าเพิ่นบ่กินข้าวแลง เพิ่นบ่กะเพิ่นเพิ่นว่าเพิ่นกินระหว่างทางแล้วข้าวแลงอะนะทีนี้เพิ่นกลับมาก็นึกว่าเออปลามันเหลือหลายเนาะจ้ะ ก็คือแบบคิดว่าเพิ่นสิกลับมากินกันสิเหลือประมาณครึ่งนึงของหางน่ะนะ เพราะว่ามันอยู่ประมาณนี้แหละจ้ะเมื่อวานเนี่ย ที่ไหนได้นางบ่กินข้าวแลง ก็คิดว่าปลาสิเหลือตอนเช้า ก็คิดว่าปลาสิเหลือตอนเช้าว่าแม่บ้านสิกิน <laughs> กินอาหารเที่ยง <laughs> เดี๋ยวหัวเราะกัน พ่อบ้านคอยเอาห่อข้าวมืดเลยพี่น้องบ่เหลือให้คอยจักหน่อย กะว่าเออเออเดี๋ยวพ่อบ้านกินคันว่าเพิ่นกินมื้อวานนี่เพิ่นกะสิเหลือห่อข้าวเพิ่นเออเฮาก็บ่ได้คิดใช่แม่นบ่จ้ะพี่น้องแต่ว่าเพิ่นบ่กินข้าวแลงเพิ่นกลับมาจากนอร์เวย์เพิ่นบ่กินข้าวแลงบัดนี้ปลามันเหลือหางอยู่ประมาณเนี่ย <laughs> นางห่อข้าวไปหมดเลยจ้ะ <laughs> อีแม่บ้านอด ก็เลยได้ข้าวอันข้าวไข่เจียวเด้อพี่น้องเดี๋ยวจะให้เบิ่ง ข้าวไข่เจียว นะเราก็ <laughs> ปลาแห้งทอด <laughs> เราก็เป็นน้ำจิ้มอ่าน้ำจิ้มพริกป่นน้ำปลานะจ๊ะพี่น้องจ๋าโอ้ยกะบ่เป็นหยังจ้ะเออเดี๋ยวเพิ่นเพิ่นซื้อของฝากมาให้ข่อยเด้อจากนอร์เวย์มาเบิ่งกันว่าอันเพิ่นซื้อหยังมาฝากข่อยพี่น้อง <laughs> เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยวสิให้เบิ่งนี่โถงหนึ่งจากนอร์เวย์เพิ่นซื้อเพิ่นซื้อมาให้ บ่แม่นเพิ่นซื้อมาให้ดอกจ้ะเอาอีหลีบ่ก็สั่งเพิ่นให้ซื้อให้ถ้าว่าคันว่าเพิ่นสิซื้อให้เป็นว่าเออนี่ซื้อของฝากไปให้เมียจังซี่บ่มีทางเด้อบ่มีทาง ข่อยก็เลยสั่งเอาอะนะ มาแกะถุงเดี๋ยวเดี๋ยวสิบอกกัน มาแกะถุงพี่น้อง <laughs> เดี๋ยวยบยบก่อน แกะถุงแกะถุง พ่อบ้านมาถึงก็มาถึงมื้อวานตอนทุ่มหนึ่งจ้ะตอนทุ่มหนึ่ง โอ้ยขึ้นแน่นแท้ อยู่อยู่ในตู้แข็งพี่น้อง มาเปิดถุงของฝากจากนอร์เวย์ <laughs> อันนี้ ร้านกีวีเด้อพี่น้องเป็นร้านซูเปอร์เป็นร้านซูเปอร์ที่ ขายของระดับคนคนชั้นล่างนะจ๊ะหมายถึงของบ่ค่อยแพงปานใดเนาะจ้ะก็คือมีร้านนี่ที่แบบว่าหมู่ข่อยใช้จ่ายเป็นประจำเป็นทุกอาทิตย์จังซี่นะเป็นทุกมื้อที่ซื้ออาหารตอนอยู่นอร์เวย์จังซี่นะชื่อว่ากีวีเด้อพี่น้อง <laughs> ถุงเขียวๆปะวะ นี่พี่น้อง พ่อบ้านซื้อปลาลักซ์มาให้ปลาลักซ์ก็คือปลาแซลมอนเนาะพี่น้องปลาแซลมอนนอร์เวย์ ซื้อมาให้ สอง สาม ซื้อมาให้สี่แพ็คพี่น้อง มื้อก่อนตอนอยู่นอร์เวย์น่ะมันแพ็คละมันซื้อแบบว่าเป็น first price เนาะพี่น้อง first price นี่ก็คือเป็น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  เป็นของบ่แพงจังซี่นะจ๊ะเออนี่ มันแช่แข็งมาได้อจ้ะ ซื้อมาจากกีวีนอร์เวย์ก็คือ ถ้าเป็นมือก้อนมือเกือบสองปีที่แล้วที่ข่อยอยู่มันสิอยู่ในราคาแพ็คละ สี่สิบโครน ตอนนี้ขึ้นมาห้าสิบกว่าโครนพี่น้องสี่สินเนี่ยสี่สินเนี่ยห้าสิบกว่าโครนน่ะคิดเบิ่งอ่ะเนี่ย แต่ว่ากะ ดีใจได้ของฝากหมายถึงกะเฮาบอกให้เพิ่นซื้อมาให้นั่นแหละจ้ะเฮาบอกให้เพิ่นซื้อมาให้จริงๆแล้วแม่บ้านสั่งไปสิบแพ็ค พ่อบ้านสงสัยสิบ่มีเงินซื้อมาให้ข่อยสี่แพ็ค <laughs> ข่อยก็เลยเอาก็เอาก็เลยว่าจังสีเนาะจ้ะโอเคนี่แหละของฝากจากนอร์เวย์ปลาแซลมอนปลาแซลมอนนะพี่น้องปลาแซลมอนสี่ชิ้นเนี่ยสี่ชิ้นนี้ประมาณ ห้าสิบ ห้าสิบกว่าโครนเพิ่นว่าจังสี่แต่บ่ได้ถามเพิ่นว่าห้าสิบสี่หรือว่าห้าสิบหกโครนนี่ล่ะเนาะหรือว่าห้าสิบเก้าประมาณเนี่ยที่จำบ่ได้เมื่อวานเนาะจ้ะก็คือมีอยู่สี่ชิ้นตามที่บอกเนาะนั่นล่ะโอเคเอาไปเก็บเอาไปเก็บอันนี้แช่แช่แข็งไว้กินได้ดนจ้ะหมายถึงว่าคันว่าเฮาบ่เอาออกมา บ่เอาออกมาเฮ็ดหยังก็แช่แข็งถิ่มไว้อะจ้ะนั่นล่ะเก็บก่อน โอ้ยกินกินกินข้าวหิวข้าวยังไม่ได้กินข้าวเช้านี่คือข้าวเช้า กับข้าวเที่ยงนั่นแหละร่วมกันตลอดเลยจ้ะคือเก่ากินเลยจ้ะนั่นล่ะ น้ำพริกคอยขาดบ่ได้คือพริกน้ำปลานี่แหละหมายถึงว่าพริกป่น กับ บักนาวกับน้ำปลาจ้ะเว้าหลายเนาะ แม่นแต่ก็บอกให้ฟัง เมื่อวานนั่น นอร์เวย์ลบสิบองศา มองที่คอยอยู่สวีเดนนี่ตอนพ่อพ่อบ้านไปออสโลนะจ๊ะลบสิบองศา เมื่อวานนี่มองคอยอยู่นี่ลบเจ็ดองศาเมื่อนี้ลบสิบสี่องศา อืม ไข่เจียวหอมหอม <laughs> ปลาแห้ง อืม จริงๆแล้วอ่าคนคนนอร์เวย์น่ะจ้ะเพิ่นสิมีอืมอันจริงๆอันเศรษฐกิจของเพิ่นก็เพิ่นสิมีอ่า ปลาแซลมอน แซลมอนเป็นเป็นเป็น เป็นอาหารหลักที่เพิ่นส่งออกนอกประเทศเนาะจ้ะเพราะว่าปลาแซลมอน นอร์เวย์นี่ถือว่าสุดยอดของปลาแล้วเนาะจ้ะแล้วเพิ่นมีหลายไงประเทศนอร์เวย์เพิ่นมีหลายเพิ่นส่งออกเนี่ย ส่งออกนอกประเทศเนี่ยซื้อสมมุติว่าซื้ออยู่สวีเดนนี่สิถูกกว่าซื้ออยู่ประเทศอันนอร์เวย์เด้อจ้ะ ถึงว่ายังคิดว่าเจ้าของยังคิดว่างงๆอยู่บ่แม่นว่างงอีหยังเด้อจ้ะหมายถึงว่าคนในประเทศน่ะ กินกินปลาแซลมอนแพงแฮงเด้อบ่แม่นถูกๆเด้อจ้ะแต่ว่าคนนอกประเทศอ่ะกลับได้แบบ import เข้ามาน่ะ กลับได้ปลาแซลมอนที่ถูกแต่ว่าบ่แม่นว่าถูกถูกจังซี่ดอกจ้ะแต่ก็ถูกกว่าประเทศที่เขาส่งออกจังซี่นะจ้ะ บางคนถามมาในคอมเมนต์เนาะจ้ะว่า รสชาติของปลาแซลมอน เป็นแบบใด มันบอกบ่ถูกจ้ะมันบอกบ่ถูกต้องได้ซิมรสเอง แต่ข้อยเชื่อว่าทุกคนน่ะสิมักรสชาติของปลาแซลมอน ไผสิมักกินซูชิ ซึ่งเขามีในประกอบอาหารอยู่นั่นนะพี่น้อง ก็สิประมาณนั้นน่ะนะปลาแซลมอนเนาะ แต่บางคนที่อีหลีแล้วเพิ่นก็ อยากรู้รสชาติเพราะว่าเพิ่นบ่เคยกินจังซี่นะแม่บ้านก็บอกบ่ถูกอีหลีเด้อจ้ะ แต่บอกได้คำเดียวว่าต้องได้ลองเพราะว่ามันแซ่บเนาะพี่น้องเนาะ ปลาแซลมอน เฮ็ดแกงอืมขอโทษเฮ็ดแกงเขียวหวานแซ่บๆเด้อพี่น้องเด้อ ข้อยเคยเฮ็ดอยู่ พ่อบ้านกลับมานอนตั้งแต่ สองทุ่มครึ่งจ้ะ พยายามโทรหาเพิ่นตอนเพิ่นขับรถน่ะนะพี่น้องเพราะว่าเพิ่นไปตั้งแต่ตีหนึ่งแม่นบ่ แล้วก็อยู่เลยหมดมื้อจนขับรถกลับบ้าน มาทุ่มหนึ่งจังซี่นะจ๊ะ พยายามโทรหาเราทุกๆชั่วโมงเพราะว่าย้านเราหลับในจังซี่นะ <laughs> ไปเฮ็ดงานแล้ว ตั้งแต่หูจักพ่อบ้านมา ตั้งแต่มาอยู่นอร์เวย์จนย้ายมาสวีเดน แล้วเฮ็ดมาเฮ็ดงานมาตลอดตลอดชีวิตของเราตั้งแต่อายุยี่สิบนะจ๊ะ บ่มีมื้อใดเลยมื้อใดเราที่ที่เราลาป่วย สิมีแค่อันตอนที่ช่วงช่วงช่วงอยู่นอร์เวย์จ้ะ คือเจ็บเอ่อปวดหัวตัวร้อนจังซี่เป็นไข้ บ่มีบ่มีแล้วก็ดุดันไปเฮ็ดงานเนาะจ้ะ สิมีช่วงหนึ่งที่เพิ่นอันหมู่เพิ่นกับเพิ่นนี่ขับรถขับรถออกออกไปเฮ็ดงานจังซี่นะจ๊ะ เพราะว่าเพิ่นเฮ็ดงานข้างนอกอยู่แล้วบัดนี้ช่วงหน้า snø มาเนาะอัน snow มาจังซี่นะจ๊ะหิมะมันตก บัดนี้รถมันไหลรถมันไหล <laughs> แบบมันเป็นน้ำแข็งเนาะจ้ะรถมันก็ไหลไปไปส้นเอากับอันรถอีกคันหนึ่งแต่ว่าหมู่เป็นคนขับนะจ๊ะ เพิ่นนั่งข้างๆหมู่เป็นคนขับ อันขาของหมู่น่ะหักเนาะ <laughs> เพิ่นนั่นกระอักเลือดพี่น้องเพิ่นนั่นกระลักอักกระอักเลือดก็คือเพิ่นได้รับบาดเจ็บแต่กระอักเลือดจังซี่นะเลือดมันก็ไหลออกอันปากหูดังจังซี่นะ นั่นล่ะ เป็นอุบัติเหตุแรกที่เราเฮ็ดมางานมาตลอดชีวิตของเราน่ะ เราได้พักมื้อนั้น สองหรือสามมื้อนี่เอง แล้วก็อัน แบบพอไปเช็คในโรงพยาบาลพ่อหมู่อะขาหักต้องเข้าเฝือกเดือนหนึ่ง ส่วนเพิ่นนั่นก็อักเลือด เลือดออกทางปากทางหูดังจังซี่เนาะจ้ะมันก็แห้งเติบหน่อยด้วยด้วยอุบัติเหตุมันก็แห้งเติบมาจ้ะ <laughs> ได้พักส่ำนั้นเองตั้งแต่หูจักกันมาสิบห้าปีที่อยู่นำกันนี่ในในนอร์เวย์สวีเดนนี่จ้ะ ได้พักเทื่อเดียวสามมื้อ สามมื้อก็อันหมอเช็คร่างกายแล้วว่าเอออันเลือดมันมันออกทั้งปากทั้งหูดังข้างในมันกระทบกระเทือนบ่อีหยังจังซี่จ้ะก็คือถ้าดูอาการอยู่สามมื้อส่ำนั้นเองพ่อบ้านน่ะ ก็คือกับบ่ได้เจ็บป่วยด้วยด้วยตัวเองน่ะมันเป็นอุบัติเหตุจังซี่นะจ๊ะซึ่งเพิ่นก็บ่ได้เป็นคนขับอีกเด้จ้ะก็หมู่เป็นคนขับถือว่าร่างกายเพิ่นน่ะสุดยอดแฮงเลยแต่ว่ากะข่อยก็เลยบอกว่ามันสุดยอดได้แต่ช่วงนี้นะช่วงเฮามีกำลังอยู่เนาะเฮาก็เพลาๆลงแหน่อีหยังจังซี่นะจ๊ะแต่ว่าเพิ่นเพิ่นน่ะเป็นคนอ่าอันนี้อยู่อันสปีดตัวอยู่ตลอดเวลาจังซี่นะพ่อเล็กเพิ่นก็เลยเพิ่น พ่อเล็กนี่ค่อนข้างสิอยู่ซื่อๆบ่เป็นนะพี่น้อง <laughs> เว้าพื้นผัว <laughs> อืม แซ่บเดี๋ยวขอกระดาษก่อนจ้ะ เดี๋ยวก็สิกินไปแต่ว่าก็สิลาท่านผู้ชมก่อนเดี๋ยวคลิปวิดีโอสิยาวไปอีก <laughs> ข่อยเฮ็ดธุระมาข่อยก็หิวนะพี่น้อง ตอนแรกว่าสิบ่ได้เฮ็ดกับข้าวนึกว่าสิมีปลา ปลาคันมีปลาก็กินกินแต่ปลา <laughs> พ่อบ้านอันนี้ห่อข้าวหมด <laughs> นี่เอาห่อข้าวหมด <laughs> นั่นแหละสุผู้สุคนเดี๋ยวกะน้องแอนขอขออนุญาตกิน กินไปก่อนเนาะจ้ะจังได๋พ้อกันใหม่ในคลิปวีดีโอตอนแลงเด้อมื้อนี้